เปรียบเทียบลักษณะการใช้งานของ RAID RAID ก็คือการที่เรานำดิสก์มากกว่า หนึ่ง ก้อนมาใช้งานร่วมกัน โดยมีลักษณะ config การใช้งาน โดยให้ตรงตามวัตถุประสงค์ ในกรณีนี้นะครับให้เราเปรียบเทียบการใช้งาน RAID ศูนย์ และ RAID หนึ่ง ว่ามีความเหมือนและมีความแตกต่างกันอย่างไร ในภาพด้านขวามือใน RAID ศูนย์นะครับเราก็จะใช้งานดิสสองก้อนเหมือนกันนะครับใช้งานดิสสองก้อนเหมือนกัน แต่ RAID ศูนย์ข้อมูลจะกระจายเขียนทั้งดิสสองก้อน จะกระจายเขียนลงไปที่ดิสสองก้อนเลยทำให้ความเร็วในการเขียนอ่านเนี่ยจะมีความเร็วนะครับเราเรียกว่า stripping นะครับก็คือแยกแบ่งข้อมูลออกเป็นย่อยๆนะครับแล้วก็เขียนลงไปในดิสทั้งสองก้อน มีความเร็ว ข้อดีคือความเร็ว แต่ข้อเสียก็คือไม่มีการสำรองข้อมูลนะครับไม่มีการสำรองข้อมูล เหมาะกับงานที่ต้องการเขียนอ่านอย่างเร็วนะครับแต่ไม่มีการสำรองข้อมูล แต่เมื่อเราดูการทำงานของ RAID หนึ่ง หรือที่เราเรียกว่า Mirror นะครับความเร็วไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับความเร็วไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่เน้นเรื่องการ backup ข้อมูล เมื่อตั้งค่าเป็น RAID หนึ่งนะครับพื้นที่การใช้งานเนี่ยจะเก็บได้แค่ครึ่งเดียวของอีกครึ่งหนึ่งนะครับไม่ไม่ได้หมายความว่า disk หนึ่ง gig บวกหนึ่ง gig เท่ากับสอง gig ไม่เหมือนกับ RAID ศูนย์ RAID หนึ่งเนี่ยครับดิสสองก้อนรวมกันดิสจะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าดิสอีกก้อนหนึ่งจะนำมาใช้ในส่วนที่เป็นการทำ backup ในการทดสอบการใช้งาน RAID หนึ่ง เราจะมี partition อยู่ สอง partition แต่ละ partition นะครับเราจะตั้งชื่อมันว่าเป็น disk หนึ่ง แล้วก็ disk สองนะครับแต่ละ partition ในกรณีนี้เราจะ config สอง ก้อนให้กลายเป็น RAID หนึ่งนะครับ มาดูการทดสอบว่าเราจะทดสอบได้อย่างไร ในส่วนการใช้งาน RAID จากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้คำสั่งในการใช้งาน fdisk แต่ว่าเราไม่ได้กด W เพื่อ save partition นะครับ คราวนี้เราก็จะมาแบ่งใช้งานจริงๆ เพื่อจะเรียนรู้การใช้งาน RAID ผมสร้าง partition หนึ่ง partition เป็น primary มีขนาดเท่ากับ ห้าร้อย เมกนะครับ ได้ partition ที่ หนึ่ง มาแล้ว ผมสร้าง partition ที่ สอง นะครับ partition ที่ สอง ที่ผมสร้างเป็นชนิดที่เป็น extend ผมสร้างจนสุด partition นะครับ ผม print ดูนะผมได้ สอง partition ผมสร้างอีก partition หนึ่งนะครับ เป็น logical เริ่มต้นที่ ห้า มีขนาดหนึ่ง กิก ผมสร้างอีก partition หนึ่งนะครับ เป็น logical มีขนาดอีกหนึ่งกิก ลองพิมพ์ดูนะครับ ผมได้ได้ layout partition แบบนี้ เนื่องจาก partition ที่ ห้า และ หก ผมจะต้องนำมาสร้างเป็น RAID ดังนั้นผมจะต้องเปลี่ยน partition type นะครับ จาก แปดสิบสาม เป็น เอฟ ดี นะครับ จาก แปดสิบสาม เป็น เอฟ ดี ผมกด L ดู partition type จะเป็น partition type ที่เป็น RAID นะครับ ก็คือ เอฟ ดี ทำได้อย่างไรก็เปลี่ยน partition นะครับ ที่หมายเลข ห้า ผมเปลี่ยนเป็น เอฟ ดี ผมปริ้นดู ก็เปลี่ยนเรียบร้อย อีกทำเหมือนกันซ้ำอีกครั้งกับ partition ที่ หก T หก เอฟ ดี print ดู เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด W นะครับ ให้กด W เพื่อการเขียน partition ลงไปใน disk หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นให้ใช้คำสั่ง partprobe เพื่อให้ kernel รับทราบถึงการเปลี่ยนแปลง partition ของ disk รอสักครู่นะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วให้ ลองใช้คำสั่ง cat proc partition ทดสอบดูว่าเราเห็น disk สร้างใหม่หรือไม่นะครับ ถ้าเห็นก็แสดงว่า เเรามี kernel ที่สามารถใช้งาน disk ได้แล้วนะครับ อย่าลืมคำสั่ง partprobe นะครับ อย่าลืมคำสั่ง partprobe ถ้าเราไม่สั่ง partprobe เราอาจจะต้อง reboot เครื่องนะครับ เพื่อให้ kernel เริ่มต้นในการอ่านค่า disk partition นี้ใหม่ ต่อมาในการใช้งาน RAID ให้เราเริ่มต้นในการติดตั้งซอฟต์แวร์ RAID yum install md md adm นะครับ enter ครับ ซอฟต์แวร์นี้เป็นการซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับในการสร้าง RAID นะครับ การใช้งานคำสั่ง ให้เราใช้คำสั่ง option ขีดขีด create และตามด้วย device ที่เราจะสร้างตั้งชื่อนะครับ เอ็ม ดี ศูนย์ ชนิดของ RAID ที่จะสร้างระบุใน option level นะครับว่าเป็น level หนึ่ง ระบุจำนวน disk ที่ต้องการใช้งาน ว่าเรามี disk สองก้อน สองก้อนที่ว่านั้นคือ dev sdb ห้า และ dev sdb หก disk สองก้อน มาทวนคำสั่งก่อน enter นะครับ คำสั่งที่เราจะใช้ในการสร้าง RAID คือคำสั่ง mdadm เมื่อเราต้องการสร้าง RAID เราต้องตั้งชื่อ ชื่อที่ตั้งให้ใส่ใน option create นะครับ และต่อมาคือระบุ ระบุว่า RAID นี้เป็น RAID อะไรนะครับ แล้วก็มีจำนวน disk กี่ก้อน ก็ระบุ disk ลูกที่ หนึ่ง และ disk ลูกที่ สอง ลงไป แล้วก็ enter เมื่อ enter มาก็จะมีมีคำสั่งนะครับ เพื่อจะให้เราอ่านเพิ่มเติมก็คือเขาจะสร้าง RAID แล้วนะครับก็จะสร้าง RAID โดยเริ่มต้นเนี่ย จะอยู่ที่ไฟล์ metadata นะครับ มี metadata ระบุเวอร์ชันให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราจะใช้งาน metadata อะไร นี่ก็หลังจากนั้นเราก็กด yes แล้วก็ enter เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ disk ของเราก็ถูกใช้งาน เริ่มต้นในการใช้งานแล้ว ตรวจสอบในระบบครับ ว่า kernel รับรู้ไหมว่าเราได้สร้าง RAID ขึ้นมาแล้ว ให้เรา cat proc mdstat ดู เมื่อเรา cat proc mdstat เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มี disk หนึ่งก้อนนะ ที่ active อยู่แต่เป็น RAID หนึ่งนะครับ มี device อยู่ที่ เอ็ม ดี ศูนย์ นะครับ active RAID หนึ่ง มี disk สองลูกนะครับ มี disk สองลูกที่ใช้งาน เมื่อเราไล่ device แล้วนะครับ เราต้องสร้าง File System นะครับ ได้ device เรียบร้อย เราก็ต้องมาสร้าง File System เราก็จะใช้ mkfs dot ext four เพื่อ format ให้เป็น File System ชนิด ext four ตามด้วยชื่อ device ศูนย์ enter หลังจาก format เรียบร้อยแล้ว คำสั่งเดิมครับ mdadm แล้วลองเรียกดูข้อมูลของ RAID ที่รันอยู่ ตามด้วย option detail นี่คือ RAID ที่ทำงานอยู่นะครับ ในการสร้าง RAID RAID หนึ่งนี้นะครับ เราก็ไม่ยากนะครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานเรามี File System แล้วนะครับ ใน Linux เราต้องเอา File System มาเมาส์อยู่กับเอา device นะครับ มาเมาส์อยู่กับ File System ตอนนี้เรามี device แล้ว device เรา format เรียบร้อยแล้ว device ของเราก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้ในการใช้งานเราต้องเอามาเมาส์กับตัว File System อีกทีหนึ่ง แล้วก็สร้าง File System ขึ้นมานะครับ คือสร้างโฟลเดอร์นั่นเอง make directory Md m mount RAID หนึ่ง ผมนี่คือไฟล์ก็คือโฟลเดอร์นั่นเอง หลังจากผมสร้างแล้วผมนำไปใช้งานกับ device ที่เป็น RAID ที่ผมสร้างขึ้น แล้วก็นำมาเมาส์กับ RAID หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่งตัว df ลบ h ดู เราก็จะเห็นว่าเรามี RAID ใช้งาน ตอนที่เราสร้างเนี่ยเราสร้างหนึ่งกิกสองลูกหนึ่งกิกสองลูกนะครับ แต่ว่าเวลาทำเป็น RAID หนึ่งแล้วก็จะเหลือแค่ประมาณกิกเดียว เพราะว่าลูกหนึ่งจะนำไปใช้เป็นส่วนของการ backup นะครับ ส่วนของการ backup ต่อมาเป็นการถ้าเราจะใช้งานอย่างถาวรนะครับ ถ้าเราจะใช้งานอย่างถาวร เราจะต้องนำไปนำเมาส์เนี่ยครับไปไว้ใน fstab นะครับ เอาไปไว้ใน fstab เพราะไม่งั้นแล้วเราจะไม่สามารถที่จะใช้งานได้หลังจากที่เรา reboot เครื่องนะครับ ทีนี้มาดู fstab แล้วก็เพิ่มเติมในบรรทัดสุดท้ายลงไปว่า device คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ device คอลัมน์ที่สองจะเป็น File System ก็คือเมาส์อยู่กับตัว RAID หนึ่ง ชนิดของไฟล์เป็นคอลัมน์ที่สามเป็น ext สี่ แล้วก็ให้เป็น default เสียนะครับ ก็ หนึ่ง สอง นะครับ Save ทดสอบความถูกต้องเมาส์ลบ A นะครับ อย่างนี้ก็ถูกต้องเรียบร้อย ต่อมาเป็นการสร้าง configuration นะครับ configuration โดยการใช้คำสั่ง md adm นะครับ แล้วก็ detail สแกน etcmda config นะครับ แล้วเราก็ enter หลังจาก enter เรียบร้อยแล้ว เราก็ดูข้อมูลหรือผลลัพธ์ที่ได้จากการสแกน นี่คือการที่เราเอาค่ามาดูว่า detail เมื่อเราสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่า configuration ของ RAID เป็นยังไง ก็จบขั้นตอนในการสร้าง RAID ขอให้ผู้เรียนนะครับ กลับไปทบทวนคำสั่งตามลำดับให้ถูกต้องเริ่มตั้งแต่การนำ device นะครับมาแบ่ง partition หลังจากนั้นเปลี่ยน partition type ให้เป็น RAID แล้วนำมาสร้างในซอฟต์แวร์ RAID นะครับ จนกระทั่งการดู fstab การเขียนเพิ่มใน fstab และการดูการสร้าง configuration